อันนี้บ้านนาใหญ่จ้า เนี่ยเข้าเขตบ้านนาใหญ่นี่ต้นไม้งามงาม ต้นไม้สวยนี่ร่มรื่นสองข้างทาง จากบ้านนาใหญ่ไป อีกประมาณสิบสามสิบสี่กิโลจะถึงอำเภอสุวรรณภูมิ เนี่ย ถนนเส้นนี้ร่มรื่น ถนนบ้านนาใหญ่ถึงเวลาเวลา <coughs> เวลาหน้ามะม่วงนะ มะม่วงเยอะแถวนี้นะ ข้างทางขายกองละสิบบาทสิบบาท แต่ปีนี้ไม่ค่อยเห็นนะ
ปีนี้มะม่วงน้อยเนาะ
ปีนี้มะม่วงน้อยนะทุกทีเอ้ย ทุกปีเนี่ยอกล่องหวานหวานเนื้อเนื้อเน้นๆขวามือจะเป็นตลาดนัดวันนี้วันอะไรวันจันทร์ใช่ไหม เออนี่แสดงว่าตลาดนัดวันจันทร์เนาะ
ใช่
นี่ ตลาดนัดวันจันทร์อยู่หน้าโรงเรียนบ้านนา บ้านดงหัวเรือ นี่เขาเรียกว่า บ้านนาใหญ่ บ้านนาใหญ่ เอาคือเป็น นี่
โยน
ถนนสวยนะนี่ นี่ข้างหน้านี่จะเป็นป่า เขาเรียกอะไรเนี่ย
ก็ป่าบ้านนาเนี่ย
เออเขาเอิ่นป่าเนาะป่าเห็ดป่าเห็ด เออเขาเอิ่นว่าข้างหน้านี่จะเป็นป่าเห็ด ป่าเห็ดบ้านนาเนี่ยสองข้างทางเนี่ยจะเป็นป่าเห็ดป่าใหญ่ๆที่ชาวบ้านเขาเข้าไปหาเห็ดแล้วก็เอาออกมาขายขายก็ขายสองข้างทางนี่แหละ ขายดี เห็ด ตามฤดูกาลก็จะขายของตามฤดูกาล เดี๋ยวไปสักนิดนี่จะเห็น ร้านขายของป่า ตามแต่ว่าใครจะหาอย่างอะไรก็ นี่เห็นไหมต้นไม้ใหญ่ๆต้นไม้ใหญ่ๆสองข้างทาง ประเทศไทยเรายังอุดมสมบูรณ์เยอะเลย
ใช่
นี่เห็นไหมนี่นี่ที่จะลอง
นี่
นี่เห็นไหมนี่
เนี่ยเรามาจะหาเห็ดกันนะเนี่ย
เนี่ยนี่คือคือเขาเขามาจากหาเห็ดกัน นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมเออแล้วเขาก็จะเอามาขาย เขาก็จะเอามาขายข้างหน้านี่แหละ เนี่ยคุณก็จะลอง
เนี่ย
ไม่
ไม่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 ได้
อ๋อ
ใช้ช้าช้าหน่อย
นี่นี่เนี่ยร้านเขาก็จะนี่ที่เขาไปเก็บขึ้นมาเนี่ยหมาเลยเนี่ยหมาหน่อย
เห็นเห็นอยู่
อ่า เนี่ยเขาจะมาขายเนี่ยเห็ดตะไคร้
มาขายอยู่นี่
เห็ดข้าวไข่ขายเป็นจานเป็นจานราคาก็ไม่แพงหรอก กินได้ห้าสิบบาทนั่นเห็นว่าแบบนั้นเห็นไหมเนี่ยลักษณะนี้ที่เขาไปเก็บมาเนี่ย นี่เห็นปะเสร็จละอ่าเนี่ยเขาเก็บแล้วเขาก็ขึ้นมา อ่านี่เขาคงไปขายในป่านะแล้วก็ก็ขึ้นมาเอามาขาย
ช่วงนี้แต่เห็ดมันออก
อืมป่าเนี่ยป่าหาเห็ด นี่เห็นไหมเขาขึ้นมาจากนี่นี่คนเขาก็จอดซื้อ นี่ นี่ จอดซื้อนี่เห็ดเอาขึ้นขึ้นมาจากป่าด้วยเนี่ย หามาใหม่ๆอู้อะไรมานั่นน่ะ ไม่ไม่เป็นเข่งๆเลย อันนี้ก็จะเป็นซ้ายมือนี่จะเป็นสวนดอกไม้ เออฟาร์มดอกไม้ไทยสุวรรณฟาร์มนี่เห็นไหมของป่าเข้ามาขายนี่ นี่น่าเที่ยวนี่มีบักยางมีเห็ดมีบักแง้ว อ๋อจะรอหน่อย นี่บักยางบักเห็ดบักแง้ว นี่เห็นไหม น่าซื้อเอ้านี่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  เห็ดโอ้โหนี่บักแง้วเห็ดบักม่วง แตงไทย หน่อไม้ เห็ด
มีทุกอย่าง
มะนาวมีทุกอย่าง อ่า ราคาก็กินได้ราคาก็ธรรมดาชาวบ้าน อืมออกมาหน่อยเป็นทุ่งนา โอ้โห ของป่าน่าซื้อเนาะบ้านหลังนี้ นี่ออกจากบ้านนามากี่กิโลอันนี้ถึงบ้านไหนแล้วบ้านหางเหย
ใช่
โอเค เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวของป่านี่ ดูเพลินๆตามถนนนี่ก็เพลินดีนะ ดูอะไรไปตามถนนก็เพลินๆ ไม่จำเป็นต้องลง ฝากกดติดตามด้วยนะคะอยากไปไหนคอมเมนต์มาเลยจ้าเดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวจะลงมาให้ดูเรื่อยๆดูไว้เป็น ตัวอย่างเวลาไปไหนมาไหนได้รู้เรื่องถนน ถนนก็สวย แต่ช่วงช่วงนี้มันยังจะเป็นป่าใหญ่ๆอยู่นะ อันนี้รถทัวร์อะไรเนี่ย โอเค จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคลิปหน้าเจอกันใหม่ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์มาด้วยจ้า